ที่ที่คุณเคยอยู่ตอนเด็ก ไปตรงนั้น ไปยืนตรงนั้น จะเป็นบ้านหรือที่โรงเรียน ไปยืนตรงนั้น ความรู้สึกวันนั้นมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วมาก แล้วมองดูว่าวันนี้คุณมีอำนาจตัดสินใจ ไม่มีอะไรมาทำอะไรคุณได้ ความรู้สึกตอนนั้นที่คุณมีความสุขตอนเด็กตรงนั้นใช่ไหม คุณยังเลือกอะไรได้ไม่ได้แต่คุณมีความสุขใช่ไหม ถ้ามีความสุขนะ วันนี้คุณมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วคุณมีอำนาจมากกว่าตอนนั้นอีก ถ้าคุณไม่มีความสุขวันนี้คุณมายืนอยู่ตอนนี้ แล้วคุณมีอำนาจมากกว่าตอนนั้นอีก อำนาจอะไรรู้ไหม อ๋อรวยกว่าตอนเด็กเหรอ อ๋อมีรถขับเหรอ อ๋อมี อำนาจการตัดสินใจคุณ เป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ที่คุณไม่เคยใช้มันมาเลย ตอนที่คุณยืนอยู่ตรงนั้น